ຈະເລີນພອນ ເພື່ອເປັນກຳລັงใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อ
ຕໍ່ໄປນີ້ເປັນຄຳສູດຂວັນຄົນທຳມະດາທົ່ວໄປ ຂໍເຊີນທ່ານທັງຫຼາຍໄດ້ສະດັບຮັບຟັງຕໍ່ໄປ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสีสิทธิพระพรบวรวิเศษนาวิเลกเตโสไสยมังคลาติเลกอนิกาสาวนีไมตรีจงมีแก่ท้าวพญาเสนาและอามาตย์ลสกุมาร ให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าภาริยาทั้งบุตรีบุตตาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าผู้ใหญ่นำคนนะอย่ามีความกังวลสบายบางลำเลิศเงินคำเกิดกังหงทางพงพันญาติกาพี่น้องอย่าขาดกองสีวังก้อยมีอายุยืนยาวบ่น้อยได้หอดน้อยกอบเข้านาวนานนะฝูงศัตรูมารอย่าได้มาบังเบียดได้ขอให้พาแกนไตตัดสองสรยานลงมาว่มกวนลานเจ้าให้ใหญ่สูงลงมาจูงกวนลานเจ้าให้ใหญ่กว้างสีสีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมานนะมันในเจ้ามันยิ่งกว่าก่อนพระแอนมันในเจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันในเจ้ามันยิ่งกว่าเครือเข้าหลวงไกลลาดมันในเจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวันมันเจ้ามันให้เจ้ามันยิ่งกว่าจันทร์ใสส่องแจ้งมันในเจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยำเดือนสี่มันในเจ้ามันยิ่งกว่าสาวกี่ลูกพ่อพญาแทนอยู่พญาพรหมภาคพามมือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาว่าแม่นมือแข็งมือนี้แม่นวันดีวันเด่นที่อามุตตะโศกสิทธิโยกุตตะมังคลา มเพื่อนจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานั่งอาจคุณควันขึ้นเสมอธาตุสิจารย์ มือนี้แม่นมือสันวันดี วันติดเตียมมุตตะโศกตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว เท่าแก่ตุกแต่งแล้ว จึงให้คอยคุ้นควันวันนี้แม่นวันดีคอยจึงได้มาสู่ ขวานแก้วกู้เกิดกลางเมืองบนเรื่องงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต่าและนาลี ทั้ง เศรษฐี และพ่อข้าทวนทุกหน้าหมู่สาวเมืองบนเรื่องงามเลิศฟ้าเกินเกก็สั่งแก้วเฮกวานมาปาลันพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สลอนนะมือแต้วทอนี้ย่อผ้าควันขึ้นมันบ่มีแกนเมื่อทอนี้ย่อผ้าควันขึ้นมันบ่มีได้ ก็ให้พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาช่วยคุณช่วยย่อควันหลานเจ้าเยือมก็ จะเสินเอาควัน มาดฟ้าผู้อยู่กำไผเหนือ มาช่วยคุณช่วยย่อควันหลานเจ้าเยือม ก็จะเสินเอานางคำเผือกผู้อยู่กำภายใต้มาช่วยคุณช่วยย่อควันหลานเจ้าเยือก็จะเสิน เอานางแอกไข่ผู้เปิ้นอยู่หออาสนะคำมาช่วยคุณช่วยย่อควันหลานเจ้าเยือมนะสามสิบมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาช่วยคุณช่วยย่อควันหลานเจ้าเยือสี่สิบมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้าห้าสิบมอกาลูกมาแต่ ผู้ผู้องมาช่วยคุณช่วยย่อควันหลานเจ้าเยือมนะหมออันนี้ แม่นหมอสั่งจำคาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เขาหมอเท่าแต่โบราณนะเจ็ดใบยอเพิ่นก็เอามาหมุนเจ็ดใบยอเพิ่นก็เอามาคำเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่อเย็นดี ก็เย็นอีนี้เมื่อละสีอยู่ฝากฟ้าสร้างมาออกเนืองนั้นคำตั้นแก้ววิเศษนะนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเรื่องสีเวนนาคนแก่กาแม่นหานุมานคนนั้นนั่นแม่นเท่าสังขีบทีบมาแก้วอ้วนเขาคุณควันลา ว่ามาเยื อควันเอ้ยว่ามาเยอะควันเอ้ยเออควันเจ้าไปปลูกผู้เป็นนาควันเจ้าไปปลูกบากให้เป็นใบ ควันเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่ เขียวอ่อนๆก้อยมาสามือนี้วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวกินข้าวต้มแดกของหวานนะมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอื้นจอยจอยขวานเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเยอะขวาน เอ้ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ย กวนอายและกวนนอกกวนกอกและกวนกลางกวนเนื้อวางก้มกิ่วกวนทองน้อยและเฮานุ่มกวนผมดำดวดกวนปากตันเจรจา กวนตาและกวนคิ้วกวนนิ้วและกวนแขนกวนแฟนกังไหล ละไม่นั้นกวนหูก้อยมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควร ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย กินข้าวผีไก่เจ้านั้นหากเกี่ยวหมากผีไก่เจ้านั้นคายให้คืนมาได้ท่องเป่ามากินข้าวดอมเผาพี่น้องและพงษาให้เจ้ามาโนสืบสร้างดอมแม่มันดาทั้งปิตาและโกดเสืออยากกิ้วโกดและโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาบต่อเท่าเตียราคาแด่ก็ข้าเตือน